เปิดบนเตียงเลยนะจ๊ะ แต่ว่าอาบน้ำแต่งหน้าแล้ว มานอนบ้านเพื่อนนะคะ ที่โคราช แต่ว่าเพื่อนยังยมอยู่ เดี๋ยวเพื่อนจะพาออกไปทำบุญ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปทำบุญวัดศาลาลอย โคราช <laughs> โคราช พาไปทำบุญกัน เพราะว่าที่นั่นนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างมากๆ ไป นี่เรามีไกด์นะคะ พามา
ใช่แล้วค่ะ
สีผมเขาก็เปรียบเสมือนธงเหมือนกันนะคะ ที่แบบเมื่อเราหาไม่เจอเราก็มองหาคนผมสีแดงๆเราก็จะรู้เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ หอพระราหูทรงครุฑ
ยังไงล่ะรายละเอียด
ว่า ไหว้เลยหมอลักษณ์มาสร้างไว้
อ๋อหมอลักษณ์สร้างไว้
ใช่ตรงนี้เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันแล้ว และที่ต้องไหว้จุดเด่นของตรงนี้คืออะไร
นี่พระราหูทรงครุฑเรื่องหน้าที่การงานใช่เขียนลงใบมือท่าน
ที่บอกว่าให้ไปเขียนใช่ไหม คือท่านจะแบมือไว้เหรอ
เป็นแบบเหมือนใบพัดป้าแบบใบที่ท่านแบบถืออะอันเนี้ยจริงๆขอโทษจริงๆไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะแต่เขาไปเขียนกันตรงนั้นแหละ
อ่าให้เขียนบนใบนั้น่
ใช
อ่าโอเค แล้วก็ถึงแม้ว่าตรงย่าโมนะคะ ที่คนเขานิยมไปไหว้กันอาจจะอยู่ประมาณใจกลางเมือง แต่ว่าจริงๆแล้วว่าอัฐิย่าโมอ่ะอยู่ที่วัดศาลาลอยแห่งนี้นะคะ โอเค จะเรียกว่าร้อนก็ว่าได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่กราบไหว้บูชาที่เขาเพิ่งจะมาสร้างพระนารายณ์ ก็คืออาจารย์เผ่าทองทองเจือเพิ่งจะมาถ่ายทำรายการที่นี่ เอ้า แดดร่มเฉยทุกคนพอลงมาจากรถ
หลังจากที่เดียได้ไปทำบุญที่โคราชเสร็จแล้วนะคะ ก็แวะกินข้าวต่อกันค่ะ แล้วจากนั้นอีกวันเดียก็ไปทำภารกิจต่อที่จังหวัดสุพรรณบุรี จะไปทำอะไรไปดูกันค่ะ
วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดอะไรนะคะ
วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำเพื่อนก่อนนะคะ นี่คือคุณแก้วนพเก้านะคะเพื่อนของดิฉันเอง
สวัสดีค่ะ
เรามาเมิดกันระหว่างสองช่อง
สองช่อง
ช่องอะไร
เหมามูค่ะ
เออ เมามูกับ lillydear Lilly นะคะคือวันนี้เราจะไปทำภารกิจกับการ
เออ เหมามู ค่ะ
รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดที่ต่างจังหวัด ก็ยังไม่ถึงวัดเลยนะคะ
เราเอาเลยนะ
ตอนนี้เรามีการแวะก่อนกินข้าว
เราหิวมาก
หิวข้าวมากชื่อร้านว่าขนาบน้ำนะคะ
วอแวมาก
แล้วเมื่อกี้ระหว่างทางทุกคนขอเล่าหน่อยลืมถ่ายให้ดูนะคะ
นั้น
เราก็เจอพระธุดงค์เนาะ ท่านบอกว่าท่านกลับวัดไม่ทัน คือไปวัดไปใต้มา แล้วก็เห็นท่านเคาะขวดน้ำ เราก็เลยจอดเพื่อที่จะถวายน้ำ แล้วก็ถวายปัจจัยท่านไปเป็นค่าเดินทาง เพราะว่าท่านต้องเดินทางแบบอีกไกลมาก
ไข่เจียว
แต่ตอนนี้พวกเราอะค่ะก็คือใกล้วัดแล้ว
พี่เดียอยากกินไข่เจียว
แต่ว่ายังไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้น
อะไรเป็ดอยาก พี่เดียก่อน
แวะกินข้าวก่อนเนาะ หิวข้าวมากเลย ถึงแล้วนะคะสำหรับวัดแคนะคะมาถึงก็คือจะเจอนี่เลยค่ะ
เอาแล้วถอดแมสก่อน ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณ
มาข้างหน้าค่ะมานี่เร็วมานี่เร็วท้าวเวสสุวรรณนะคะประดิษฐานอยู่ที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรี
อ่า
เป็นเป็นเป็นไฮไลท์ของวัดนี้อีกอีกอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเข้าประตูวัดมาปุ๊บก็จะเห็น
อืม เจอเลย
เจอเลยใช
ใช่ แล้วที่นี่มีมีจุดเด่นอะไรอีก
่
เมื่อกี้เห็นคุ้มขุนแผนด้วย
คุ้มขุนแผนเดี๋ยวเราไปที่หลังแล้วก็ที่นี่จะมีหมอชีวกโกมารภัจจ์เป็นภาคหนุ่มหน้าหนุ่มก็คือถ้าใครเจ็บป่วยไม่สบายนะคะมีโรคร้ายภัยเวรโรคเวรโรคภัยต่างๆโรคเวรโรคกรรมบางคนป่วยจิตป่วยใจซึมเศร้ารักษาไม่หายขอพรได้แล้วที่สำคัญมีเคล็ดนะใครมาจากบ้านนะให้ถือน้ำเปล่ามาขวดหนึ่ง
ค่ะ เฮ้ย อ่า
มาบูชาสวดคาถาเอาน้ำเปล่านั้นกลับไปเป็นน้ำมนต์
ไม่เราไม่เคยเห็นปู่ชีวกตอนแบบ
หน้าหนุ่ม
เออ ตอนหน้าหนุ่มเล่ย
เอ อ ปางเอ่อภาคหน้าหนุ่มเนี่ยอาจารย์ลักษณ์จัดสร้างนะคะรู้ไหมว่าทำไมเป็นหน้าหนุ่ม
ทำไมอ่ะ
เพราะตอนที่ท่านสำเร็จศึกษาวิชาแพทย์ท่านยังไม่แก่ไหว้พระราหูมีพระราหูเต็มองค์ทรงครุฑอยู่อยู่ตรงนี้ด้วย
สวยมากนี่ก็คือ
ให้กราบไหว้
อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์มาสร้างไว้เหมือนกัน
สะอาเป็นองค์เขาเรียกว่าเป็นองค์ย่อมมาหน่อยถ้าเป็นองค์ใหญ่ๆเลยเนี่ยจะประดิษฐานอยู่สี่ภาคภาคกลางที่กรุงเทพวัดเจ้าอาม
อ่า ค่ะ อ่า
ภาคอีสานวัดศาลาลอยโคราช
อืม
ภาคเหนือวัดพระธาตุหริภุเอ่อวัดพระธาตุหริภุญชัยลำพูนแล้วก็ภาคใต้ที่วัดนางพญา
จ้ะ อืม
นครทีนี้พอองค์ย่อมย่อมอาจารย์ลักษณ์ผูกบุญกับวัดแคก็เลยยกมาให้สาธุชนได้ประดิษฐานที่วัดนี้ด้วยเหมือนกันใครอยากเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดี
อ่า ค่ะ
โดยเฉพาะวันที่สิบเจ็ดตุลานี้ดาวราหูย้าย
อืม
มาไหว้ได้ทุกคนทุกราศีเลยที่นี่
รออะไรล่ะคะ
เดี๋ยวเรามูกัน
เหตุผลนะคะที่มาที่นี่ก็คือจะมารับค่ะ หรือว่ามาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ กลับไปเพื่อความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งจะต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเพียงแค่คิดอะก่อนมาว่าอยากมารับท้าวเวสสุวรรณจังเลยอะไรเงี้ย งานก็เข้าแล้วทุกคน อันนี้เรื่องจริง แค่คิดแบบนี้จริงๆว่าอยากอยากแบบมารับท่าน แล้วก็อยากจะมีงานที่ cover ราคาเท่าที่เรารับท่านไป ก็คือราคา cover จริงๆ ตามที่คิดแล้วก็ตามที่ขอจริงๆ
ค่ะสด
อีกหนึ่งจุดนะคะก็คือตัวอะไรนะ
เอ่อพญาต่อเงินต่อทอง
พญาต่อเงินต่อทอง
ใช่ก็จะมีขรัวตาโคงนั่งอยู่บนพญาต่อเขาก็มีคือขรัวตาโคงเนี่ยเป็นเจ้าอดีตเจ้าวัดวัดแคแล้วก็เป็นพระอาจารย์ของขุนแผน
อ๋อ อ่า
แล้วพญาต่อเงินต่อทองเนี่ยใครที่อยากจะมีโชคลาภก็ต่อเงินต่อทองไงโชคลาภร่ำรวยตามชื่อเนี่ยเขาก็จะต้องไปลอดท้องของพญาต่อ
อ่าตามชื่อ ลอดใต้ฝั่งนั้นลอดเข้าไปเลยเหรอ
ลอดใต้ใช่ลอดกลับเข้ามาใช่ลอดไปฝั่งนู้นก็ได้คือลอดใต้ท้องไปเลยเห็นไหมเขาจะมีใต้ท้องอยู่ มาขอความรัก ขอให้เกิดนะเมตตามหานิยมอ่ะใครเห็นใครรักบางทีบางคนอยากจะไปของานไปแล้วไปเจอเจ้านายให้เจ้านายรักอ่ะบางทีไปอยากต้องการไปที่ไหนให้เป็นที่รักที่เมตตาเขาก็จะมาไหว้ขุนแผนกัน
อืม